มาแข่งกีฬามาแข่งกีฬามาเชียร์กีฬาในเมืองกีฬาเข้ามาสิมารีบมาให้ไว มาแข่งกีฬามาเชียร์กีฬาในเมืองกีฬาเรามาด้วยใจ เรามาไว้ลายศรีสะเกษ มาแข่งกีฬามาแข่งกีฬามาเชียร์
สนับสนุนโดย กกท อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย ขอบคุณครับศรีสะเกษเกมค่ำวันนี้ครับเจ้าตามชาญวิทย์อุ่นใจอดีตนักกีฬามวยปล้ำทีมชาติไทยยังคงไว้ลายครับคว้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติไปครองเป็นสมัยที่สี่ มวยปล้ำวันสุดท้ายชิงห้าเหรียญทองที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษประเภทฟรีสไตล์รุ่นน้ำหนักไม่เกินเจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมชายรอบชิงชนะเลิศเจ้าตามชาญวิทย์อุ่นใจอดีตนักกีฬามวยปล้ำทีมชาติไทยวัยยี่สิบสี่ปีที่ปัจจุบันหันไปเอาดีเป็นนักกีฬายูยิตสูทีมชาติไทยจากเจ้าภาพศรีสะเกษฝ่ายน้ำเงิน พบทางด้านของอภิรักษ์ภาคทองจากจังหวัดอุบลราชธานี เกมคู่นี้ชาญวิทย์ที่เหนือชั้นกว่าอาศัยจังหวะจับทุ่มก่อนที่จะใช้ความแข็งแกร่งกดฟอร์เอาชนะอภิรักษ์ไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับคว้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติไปครองเป็นสมัยที่สี่ มวยสากลสมัครเล่นที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษรอบรองชนะเลิศรุ่นฟลายเวทห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมหญิงจุฑามาศธานุกรมจากอุบลราชธานีมุมน้ำเงินพบนฤมลยิ้มสุดจากจังหวัดตรัง การชกคู่นี้นฤมลเป็นฝ่ายเดินเข้าหาขณะที่จุฑามาศดีกรีรองแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นมวยซ้ายอาศัยจังหวะดักต่อยเข้าใบหน้าได้อย่างจะแจ้งกว่าครบสามยกเอาชนะไปได้ห้าต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบสวรรยาศรีสวัสดิ์จากพิษณุโลก วอลเลย์บอลในร่มที่อาคารกีฬาวีสมหมายประเภททีมชายรอบแรกสายขอนัดที่สองนครราชสีมาเสื้อสีส้มพบกรุงเทพมหานคร โดยนัดแรกทีมลูกยางหนุ่มหลานย่าโมเอาชนะชลบุรีไปได้สามต่อศูนย์เซตส่วนกรุงเทพมหานครแพ้ปัตตานีหนึ่งต่อสามเซต เกมวันนี้โคราชมาได้กิติพงษ์สังศักดิ์กับจตุพลดุดมยูนที่ตบหัวเสาและเส้นสามเมตรได้อย่างยอดเยี่ยมตบเอาชนะไปได้อย่างสนุกสามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สอง เก็บชัยชนะสองนัดรวดขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งของสายส่วนกรุงเทพมหานครแพ้สองนัดรวด ช่วงดาวเด่นวันนี้เราไปพบกับเจ้าตามชาญวิทย์อุ่นใจที่มีความสามารถในกีฬาต่อสู้จนติดทีมชาติไทยทั้งกีฬามวยปล้ำและยูยิตสู
สวัสดีครับผมนายชาญวิทย์ใจครับชื่อเล่นชื่อตามครับ แล้วปัจจุบันผม ก็ได้เก็บตัวของ ทีมชาติยูยิตสูและเป็นทำการแข่งขันในจังหวัดศรีสะเกษครับโดยเป็นตัวแทนเจ้าภาพครับถ้าความถนัดก็ เป็นของมวยปล้ำเพราะว่าเล่นมวยปล้ำมาได้ประมาณ สิบกว่าปีน่าจะสิบห้าปีแล้ว ผมได้เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬามวยปล้ำชายหาด ในกีฬาเอเชียนบีชเกมนะครับก็ได้ รับเหรียญรางวัล เหรียญเงินครับ และก็ของมวยปล้ำอีก จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมเมื่อตอนที่ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ได้รับรางวัล เหรียญทองแดงนะครับ และของกีฬายูยิตสูในระดับ นานาชาตินะครับ ได้หนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดงใน กีฬายูยิตสูชิงแชมป์ระดับเอเชีย ก็อยากขอบคุณผู้ที่ปลุกปั้น อาจารย์ที่คอยสนับสนุนและคนที่คอยอยู่เบื้องหลัง
ส่วนสีสันวันนี้เราไปชมบรรยากาศและสีสันขอบสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดที่โรงเรียนศิริเกตน้อมเกล้ากันครับ สรุปเหรียญทองล่าสุดทัพนักกีฬาจากกรุงเทพมหานครกับเจ้าภาพศรีสะเกษยังคงขับเคี่ยวกันอย่างสูสีครับ สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของการแข่งขันว่ายน้ำในชิงกันถึงเจ็ดเหรียญทองซึ่งถือว่าเป็นความหวังของทางเจ้าภาพที่จะสามารถโกยเหรียญทองได้ด้วยสาเรศ ลิ่มกังวานมงคลสำนักข่าวอสมท รายงานจากจังหวัดศรีสะเกษครับ